พระเจ้าสถิตกับท่านและสถิตกับท่านด้วย พี่น้องครับเฝ้าเดี่ยวด้วยกันในเช้าวันนี้นะครับ พระคำของพระเจ้าอยู่ในสองซามูเอลนะครับ บทที่สิบห้าครับ สองซามูเอลนะครับ บทที่สิบห้า ข้อที่สิบ ข้อที่สิบสามถึงสิบสี่นะครับ แล้วก็ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก พี่น้องมีพระคัมภีร์นะครับ เราเปิดแล้วเราดูไปด้วยกันนะครับ อยู่ในพันธสัญญาเดิมนะครับ อ่า สองซามูเอลนะครับ บทที่สิบห้าครับ ข้อที่สิบสามถึงสิบสี่ แล้วก็ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก ผมจะอ่านจากฉบับแปลมาตรฐาน สองพันสิบเอ็ด นะครับ สองซามูเอลนะครับ บทที่สิบห้าครับ ข้อที่สิบสามถึงสิบสี่ครับ ผู้สื่อสารคนหนึ่งมาเฝ้าดาวิด ทูลให้ทรงทราบว่าใจของคนอิสราเอลคล้อยตามอับซาโลมไปแล้ว แล้วดาวิดรับสั่งแก่บรรดาข้าราชการที่อยู่กับพระองค์ณกรุงเยรูซาเล็มว่าจงลุกขึ้นให้เราหนีไปเถอะ มิฉะนั้นเราจะไม่มีทางหนีจากอับซาโลม จงรีบไปเกรงว่าเขาจะรีบมาและตามเราทัน และนำเหตุร้ายมาถึงเรา และทำลายกรุงนี้เสียด้วยคมดาบ ข้อที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก นะครับ เมื่อทหารทั้งหมดเดินผ่านไปชาวเมืองทั้งหมดก็ร้องไห้เสียงดัง พระราชาก็เสด็จข้ามลำธารขิดโรด และ เอ่อ ทหารทั้งหมดก็เดินผ่านไปยังถิ่นทุรกันดาร และนี่แน่ศาโดกก็มาด้วยพร้อมกับคนเลวีทั้งสิ้น หามหีบพันธสัญญาของพระเจ้ามา และพวกเขาวางหีบของพระเจ้าลงจนประชาชนผ่านออกจากเมืองไปหมด แล้วอบิยาธาก็ขึ้นมาด้วย แล้วพระราชาตรัสสั่งศาโดกว่าจงหามหีบของพระเจ้ากลับเข้าไปในเมืองเถิด หากว่าพระยาเวห์ทรงโปรดปรานเรา พระองค์จะทรงนำเรากลับ และให้เราได้เห็นหีบนั้นกับที่ประทับของพระองค์ด้วย ข้อที่หกนะครับ แต่ถ้าพระองค์ตรัสว่าเราไม่พอใจเจ้าดูเถิด เราอยู่ที่นี่ขอพระองค์ทรงทำกับเราตามที่พระองค์ทรงเห็นชอบเถิด พี่น้องครับ พระคัมภีร์ในเช้านี้นะครับ ความจริงแล้วเป็นเรื่องราวที่ เอ่อ ต้องอ่านทั้งบทนะพี่น้องครับ นะ สองซามูเอลบทที่สิบห้า เป็นเรื่องราวของลูกชายแท้ๆของกษัตริย์ดาวิดนะครับ ที่กบฏกับกษัตริย์ดาวิดนะครับ ก็คืออับซาโลมพี่น้องนะ อับซาโลมนั้นใช้เวลาอยู่หลายปีทีเดียวนะครับ นะ ในการสร้าง เอ่อ เรียกว่า สร้าง เอ่อ คะแนนนิยมของตัวเอง ใช้เวลาอยู่ สี่ ปีนะ นะ พระคัมภีร์บอกในข้อที่เจ็ดนะครับ ใช้เวลาอยู่ สี่ ปีครับ ในการช่วยในการ เอ่อ ดึงใจประชาชนนะ ให้มาอยู่กับพระองค์นะครับ แล้วก็อาจจะเรียกว่า เอ่อ ใส่ร้ายไกลๆนะครับ กับ กับกษัตริย์ดาวิดพี่น้องนะ กษัตริย์ดาวิดในเวลานั้นก็อายุเยอะแล้วพี่น้องครับ นะ อายุเยอะมากแล้วนะครับ แล้วก็กษัตริย์ดาวิดนั้นก็เรียกว่า เอ่อ อาจจะเรียกว่าอายุเยอะมากขึ้นนะครับ ดังนั้น เอ่อ สิ่งที่เกิดขึ้นกับพระองค์เนี่ยก็เป็นสิ่งที่เรียกว่า เอ่อ เกิน เกินกำลังนะครับ และอับซาโลมนั้นก็เป็นคนหนุ่มนะ เป็นเด็กหนุ่มนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับ เป็นธรรมดาเมื่อผู้ปกครองอยู่มานานนะครับ อ่า ประชาชนนั้นก็มักจะชอบสิ่งใหม่นะ คนรุ่นใหม่นะครับ อะไรประมาณทำนองนี้นะครับนะ จนในที่สุดเนี่ย อับซาโลมสามารถรวบรวมกำลังได้นะครับ ก็จะยึดบัลลังก์คุณพ่อเองนะ สุดท้ายก็ผู้สื่อสารก็ส่งข่าวมาบอกกษัตริย์ดาวิดครับ กษัตริย์ดาวิดก็หนีครับ กษัตริย์ดาวิดไม่สู้นะพี่น้องครับ กษัตริย์ดาวิดหนี ท่านเลือกวิธีการเหมือนตอนที่ท่าน เอ่อ หนีกับกษัตริย์ซาอูลนะพี่น้องครับท่านก็ไม่สู้นะท่านหนีนะครับท่านหนีออกมาแล้วก็สุดท้ายแล้วมีคนที่ซื่อสัตย์นะครับก็ตามท่านมาด้วยหนึ่งในนั้นก็คือสาโดกนะครับที่เป็นปุโรหิต นะก็เอาหามหีบพันธสัญญาออกมากับกษัตริย์ดาวิดด้วยออกจาก เยรูซาเล็มนะครับออกจากพระพระพระวิพระวิหารนะออกจากพระพลานะครับขอโทษครับพระพลานะครับตามดาวิดออกมาด้วยนะครับแต่ดาวิดบอกว่าให้กลับไป นะเอาหีบพันธสัญญากลับไปที่เยรูซาเล็มครับไม่ต้องออกมา ไปกับพระองค์ กษัตริย์ดาวิดบอกนะครับว่าถ้าพระเจ้าพอพระทัย นะพระองค์จะได้กลับมาพี่น้องครับนั่นนั่นคือภาพของวันนี้นะครับพระคัมภีร์ตอนนี้พี่น้อง พี่น้องพระคัมภีร์ตอนนี้นะสอนอะไรเราหลายเรื่องนะพี่น้องเรื่องแรกนะครับเรื่องของอับซาโลมพี่น้องลูกชายของกษัตริย์ดาวิด นะลูกชายแท้ๆของท่านกษัตริย์ดาวิด เป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่นะครับปกครองประเทศอิสราเอลรวบรวมอาณาจักรอย่างมากมายครับท่านมีข้อบกพร่องอยู่หลายด้านนะครับหนึ่งในนั้นคือเรื่องเพศนะครับ นะที่เราคงทราบดีนะครับและประการที่สองนะก็คือเรื่องครอบครัวพี่น้องครับเพราะว่าท่านมีภรรยาหลายคนนะครับแล้วก็เนื่องจากว่าเป็นครอบครัวใหญ่ นะแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามีความขัดแย้งไม่ลงรอยเกิดขึ้นนะครับในครอบครัวที่เป็นต่างแม่นะมีการข่มขืน นะครับกันและกษัตริย์ดาวิดไม่ได้ทำอะไรนะอับซาโลมก็ผูกใจเจ็บนะผูกใจเจ็บนะครับแล้วก็คิดหาทางนะที่จะ ที่จะเรียกว่าเอาคืนนะและเมื่อท่านมีกำลังเพียงพอนะครับท่านก็ ท่านก็เรียกว่าเอาคืนคุณพ่อนะด้วยความเจ็บแค้นนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในครอบครัวของกษัตริย์ดาวิดครับเป็นผลของความบาปนะครับในเป็นผลนะครับที่ท่านไม่ได้ปล่อยปละละเลยนะครับไม่ได้ให้ความยุติธรรมกับสมาชิกในครอบครัวนะจนกระทั่งบางคนมีความขมขื่นใจกับท่านนะประการที่หนึ่งนะพี่น้องครับนะเรื่องครอบครัวเป็นเรื่องที่สำคัญครับนะเป็นเรื่องที่ในฐานะเป็นหัวหน้าครอบครัวนะกษัตริย์ดาวิดนั้นจะต้องจัดการให้เรียบร้อยนะเป็นไปได้ครับว่าท่านคงมีภารกิจมากในเรื่องของการดูแล ประเทศดูแล ศึกต่างๆนะครับสงครามต่างๆที่เข้ามานะก็ทำให้ท่านอาจจะละเลยตรงนี้ไปนะครับและสุดท้ายกลายเป็น สิ่งที่ท่านต้องลำบากนะครับในตอนบั้นปลายชีวิตของท่านนะในเมื่อท่านอายุมากแล้วนะครับเมื่ออับซาโลมเหตุการณ์ตอนนี้ครับกบฏกับท่านนะประการที่สองพี่น้องครับผมเชื่อเหลือเกินว่าหัวใจของกษัตริย์ดาวิดคงแหลกสลายทีเดียวนะเมื่อพบว่าลูกชายแท้ๆของท่านนั้นปรารถนาจะยึดบัลลังก์ของท่านนะแล้วจะทำร้ายท่านด้วยนะท่านเลือกวิธีการหนีครับท่านไม่เลือกวิธีการต่อสู้นะท่านไม่ต้องการที่จะให้เกิดความ รุนแรงเกิดขึ้นนะโดยเฉพาะยิ่งกับคนในครอบครัวของท่านนะพี่น้องครับท่านเลือกที่จะออกไป และที่สำคัญนะท่านเลือกที่จะวางใจพระเจ้าครับในสถานการณ์ที่ท่านเกิดขึ้นนะ สาโดกเอาหีบพันธสัญญามาด้วยแต่ท่านบอกว่าไม่เป็นไรหีบนั้นไว้ที่เยรูซาเล็ม ท่านวางใจในพระเจ้า นะวางใจแล้วท่านรู้ว่าพระหัตถ์ของพระเจ้าอยู่กับท่านและท่านบอกกับพระเจ้านะครับบอกกับทุกคนว่าถ้าพระเจ้าจะให้ท่านกลับมา ท่านก็จะกลับมา ถ้าพระเจ้าจะไม่ให้ท่านกลับมา ท่านก็ขอบคุณพระเจ้า พี่น้องเห็นภาพนะครับ กษัตริย์ดาวิดเมื่อท่านอายุมากแล้วนะพี่น้องครับ นะ ท่านเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ ท่านไม่ยึดติดกับอำนาจครับ ไม่ยึดติดกับบัลลังก์ พี่น้องเห็นภาพนะครับ ท่านยินดีสละ และออกไปนะ และท่านบอกเลยว่าทุกอย่างอยู่ที่พระเจ้า การเจิมตั้งมาจากพระเจ้า ถ้าพระเจ้าจะพอพระทัยให้ท่านอยู่ต่อ ท่านก็จะอยู่ต่อพี่น้องครับนะ สิ่งนี้เป็นบทเป็นสิ่งที่ดีครับ ที่เราได้ได้เรียนรู้จากกษัตริย์ดาวิดนะครับ อยู่ สองสาม เรื่องด้วยกัน เรื่องที่หนึ่งพี่น้องครับ กษัตริย์ดาวิดต้องขอบคุณพระเจ้านะครับ ที่มีคนที่ซื่อสัตย์กับท่าน มีคนที่เรียกว่าจริงใจกับท่าน และสิ่งที่เราจะเห็นคนที่จริงใจกับท่านนั้น ไม่ได้เห็นตอนที่เราสุขสบายครับพี่น้องนะ เห็นตอนที่ท่านตกทุกข์ได้ยากและลำบากจริงๆนะ สาโดกนั้นเป็นปุโรหิตนะ ไม่มีอาวุธไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับ รบก็ไม่เป็นนะครับนะ แต่ติดตามดาวิด ออกมาด้วยนะ ทั้งนั้นที่ไม่รู้หรอกว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร นะ ถ้าอับซาโลมเป็นกษัตริย์จริงๆ เขาอาจจะอยู่ในอันตรายครับ ที่ต้องเห็นภาพนะครับ แต่เขายินดีครับ ที่จะติดตามกษัตริย์ดาวิดออกมานะ แม้ว่าจะรู้ว่าจะเสี่ยงถึงชีวิตของท่านเองพี่น้องครับนะ เราเห็นภาพของความจงรักภักดีนะ ต่อกษัตริย์ดาวิดนะ แล้วเราเห็นภาพของกษัตริย์ดาวิดนะครับ ที่ต้องทนทุกข์ครับ นะ ในการทนทุกข์ของท่านนั้น ท่านไว้วางใจพระเจ้า นะ และท่านรู้ว่าพระเจ้าดูแลท่านอยู่ นะ และท่านก็เป็นฝ่ายที่ยินดีที่จะหลีกทางให้นะ อันนี้ก็เป็น ความสวยงามนะครับของกษัตริย์ดาวิด และประการที่สองนะ ท่านไม่ยึดติดกับตำแหน่ง นะ ท่านไม่ยึดติดกับ ตำแหน่งต่างๆ เพราะท่านรู้ว่าตำแหน่งต่างๆเหล่านั้นมาจากพระเจ้านะ พระเจ้าเป็นผู้ที่มอบให้กับท่าน ท่านรับการเจิมนะครับ ถ้าพี่น้องจำได้นะ จากซามูเอล ซามูเอลเป็นผู้เจิมท่านนะ เพราะนั้นตำแหน่งบทบาททั้งหมดนี้มาจากพระเจ้า เป็นสิทธิอำนาจที่มาจากพระเจ้า ดังนั้นกษัตริย์ดาวิดมั่นใจครับนะว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามครับ ทุกอย่างพระเจ้าทรงควบคุมดูแลอยู่ เราเห็นภาพของการไว้วางใจพระเจ้านะ แม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบากนะ พี่น้องครับวันนี้เรากลับมาดูชีวิตของเรานะพี่น้องครับ ชีวิตครอบครัวนะ อันนี้ครอบครัวสำคัญนะครับ เราต้องดูแลครอบครัวอย่างเป็นอย่างดีนะ อย่าให้มีสมาชิกคนไหนเขารู้สึกขมขื่น นะ อันนี้ก็แต่อย่างนึงก็พูดยากนะครับ เพราะมันก็อยู่ที่คนด้วยนะพี่น้องนะ แต่อย่างน้อยที่สุดต้องให้ความยุติธรรมครับ นะ กษัตริย์เดวิดต้องให้ความยุติธรรม กับทุกคนเท่าเทียมกัน ประการที่หนึ่งนะครับ เหตุเกิดเพราะท่านไม่ได้รักษาความยุติธรรมให้เกิดขึ้นนะ ก็ทำให้ท่านมี ทำให้มีผลตามมานะครับนะ ความยุติธรรมในการดูแลสมาชิกในครอบครัวนะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญ ประการที่สองพี่น้องครับ เราเห็นภาพของการที่ในความทุกข์ยากลำบากของเรานะครับ เราไว้วางใจพระเจ้า และเรารู้ว่าพระเจ้านั้นจะเป็นผู้ที่ปกป้องดูแลเราครับ วันนี้ถ้าเราอยู่ในความทุกข์ยากลำบากที่เกิดขึ้นนะครับ พระเจ้าจะเป็นผู้ที่ดูแลเราพี่น้องนะ และภาพของกษัตริย์ดาวิดนั้นก็เป็นภาพของกษัตริย์พระเมสสิยาด้วยนะครับ องค์พระเยซูคริสต์เจ้านะ พระองค์ก็ถูกปฏิเสธนะ พระองค์ก็ถูก ทรยศนะพระองค์ก็ถูกหักหลังนะครับนะโดยยูดาสนะสาวกที่พระองค์ทรงรักนะคนสนิทใกล้ชิดนะพี่น้องครับนะสาวกที่พระองค์รักพระเยซูรักสาวกทุกคนละครับนับเป็นสาวกคนสนิทด้วยนะครับเพราะเป็นคนที่ถือถือถุงเงินนะ พระองค์ก็ถูกทรยศหักหลังโดยยูดาสนะจิตใจที่บอบช้ำนะสาวกทอดทิ้งพระเยซูทั้งหมดนะ เหลือแต่ผู้หญิงนะที่ติดตามพระเยซูไปจนถึงโคนกางเขนเหมือนกษัตริย์ดาวิดนี่นะพี่น้องครับเมื่อ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นลูกแท้ๆตัวเองครับนะกบฏกับตัวเองนะแล้วก็นำ ภัยมาถึงตัวจนจะถึงตายนะครับนะแล้วก็ต้องหนีนะก็เป็นหัวใจเดียวกันนะครับหัวใจของการถูกปฏิเสธหัวใจของการถูกทรยศหักหลังนะพี่น้องครับนะสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่เราได้เรียนรู้นะว่า ผู้นำนั้นก็สามารถที่จะผ่านเหตุการณ์เหล่านี้ได้แต่ทั้งหมดนี้ กษัตริย์ดาวิดขอบคุณพระเจ้าและวางใจพระเจ้าครับว่าพระเจ้านั้นจะเป็นผู้ที่ดูแลทุกอย่างนะเราขอบคุณพระองค์นะครับที่พระเจ้านั้นเป็นพระเจ้าที่ปกป้องเรา ให้เราร่วมใจอธิษฐานนะครับ พระเจ้าลูกขอบคุณพระองค์เจ้าในทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ว่าเหตุการณ์นั้นจะเกิดจากสิ่งที่ลูกทำเองและกำลังรับผลอยู่ก็ตามพระบิดาเจ้าแต่ลูกขอบคุณพระองค์เจ้าที่ลูกรู้ว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่สัตย์ซื่อและพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ปกป้อง ขอให้ลูกเรียนรู้จักที่จะไว้วางใจในพระองค์วางใจพระเจ้าในท่ามกลางวิกฤตการณ์ที่เกิดขึ้นลูกขอบคุณพระองค์อธิษฐานกราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพี่น้องเรื่องราวของกษัตริย์ดาวิดนั้นบันทึก ในพระคัมภีร์นะครับบันทึกทุกเรื่องราวเลยพี่น้องครับเรื่องราวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับที่บันทึกชีวิตของกษัตริย์ดาวิดที่ต้องหนีอีกครั้งหนึ่งนะครั้งแรกท่านหนีกษัตริย์ซาอูลนะเข้าไปในถิ่นทุรกันดารครั้งนี้หนีลูกแท้ๆตัวเองครับนะเข้าไปในถิ่นทุรกันดารด้วยเช่นกันนะก็เป็นภาพของ เราได้เรียนรู้นะครับจากเรื่องราวของชีวิตของกษัตริย์ดาวิดครับนะที่ท่านนั้นมีชีวิตที่ไว้วางใจพระเจ้าจริงๆครับไม่ว่าสถานการณ์นั้นจะเกิดอย่างไรก็ตามนะท่านเชื่อในพระเจ้าที่เรานมัสการให้เรามีความเชื่อและวางใจในพระเจ้าที่เราที่เรานมัสการด้วยนะครับในท่ามกลางวิกฤตที่เราเผชิญนะพี่น้องนะขอบคุณพระเจ้านะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับพระเจ้าอวยพระพรครับ